อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
มาส่งแมดดี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปรับพี่ไก่ วันนี้กุ้งให้พี่ไก่นะคะ ไปช่วยงานนะคะ ของกุ้งประมาณ3 ชั่วโมง เพราะว่า มันเป็นงานแบบว่าต้องใช้เวลากุ้งก็เลยไม่มีเวลาที่จะมานั่งทำเนาะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ พอดีแมโรงเรียนแมดดี้กับบ้านพี่ไก่ไม่ได้ไกลกันมากนะคะ ก็เลยเดี๋ยวมาแวะรับค่ะ
เช้าหนาวหนาวเงี้ย
มีคนขับรถให้ด้วยวันนี้เราอ่ะกิตติมศักดิ์มากให้เจ้านายขับรถให้ด้วยนะคะ
เก่ง
พาไปเลี้ยงกาแฟก่อนนะ
อีกแล้วเป็นดารา ตัวเองถ่ายรูปมันสวยๆหน่อยพี่ชอบ
จะไปถ่ายไง
ถ่ายข้างหน้า
แล้วไข่มันอ่ะ คือ มันคิดถูกคนผ่านอ่ะ มันขู่ไว้ก่อนเลย มันขู่อย่างกับ
เออ ตอนแรก
ดุด้วย
คิดว่าเหมือนไข่นกกระทาถ้าเป็นสีฟ้าน่ะเขาเรียกไอ้โรบินฮูดแต่อันนี้มันไม่ใช่
เนี่ยเห็นปะ เห็นไหม โรบินอ่ะที่บ้านหนูมี
เอออันนี้ไม่ใช่นกอะไรนะ
เนี่ยแล้วไข่อ่ะ เป็นสีเดียวกับหินเลย
อืมเขาไม่ยอมไปไหนแล้ว
ไม่แล้วเราฝนตกกับพี่ก็อยู่อย่างเงี้ย โอ้โอเค <laughs> เมื่อวานอ่ะ นางไปห้องชิปปิ้งไว้แล้วนางก็แบกมาให้หนูประมาณ4 กล่องอ่ะเต็มอย่างนี้เลยอะ
อืม แว่นตาสวยชอบ
ชอบใช่ไหม
ใช่น่ารักตัวเองใส่อันนี้ดีมากเลย
ชอบลายนี้นี่
ขึ้นมาก
ว่าแล้วแต่อยากรู้ว่ามันอะไรหนูสั่งอะไรมา เบาอะ
เออใช้คำหรู
นี่ช่องห้องทำงานหนูเลยนะเนี่ยรู้ไหม
ๆตัวเองต้องใช้คำหรูๆพี่ไก่มาดูงาน
ห้องเก็บของ <laughs> พี่ไก่มาศึกษาดูงาน นี่ห้องทำงานหนูเลยนะ คือห้องทำงานคือมาทำความสะอาดนั่นเอง อันนี้เหลืออีกปุกหนึ่งเด้อ
อันนั้นคือ
งานเก่าเก็บได้ไหม
พับใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเค เป็นงานเก่า
ยางอยู่นี่เด้อข้างหลัง ในรูนั่นน่ะ
โอเคเดี๋ยวนะ
งานเก่างานเก่า
พี่ถอดเนี่ยพี่เปิดอย่างนี้ได้ใช่ไหมอยู่คนเดียว
ได้เปิดเลยถ้าเราอยู่คนเดียวเราเปิดได้ เดี๋ยวหนูไปทำงานกันมีอะไรเทคหนูด้วย
โอเค ครับผมขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวปล่อยให้เด็กฝึกงานเขาฝึกงานไปก่อน
ก็ดูงาน
ให้พี่ไก่นะคะ ไปนั่ง ฝึกงานก่อนนะคะ พอดีให้เขามาช่วยงานเนาะกุ้งอ่ะ พอกุ้งเองกุ้งไม่มีเวลาไปนั่งทำนะคะ ก็คือกุ้งอ่ะมี หน้ากากผ้าอยู่จะเอาไปบริจาคซึ่งน่าจะประมาณ1,000 กว่าชิ้นนะคะ ซึ่งสั่งมาจากเมืองไทยแล้วทีเนี้ย ความที่ว่าตอนนี้งานกุ้งค่อนข้างที่ยุ่งเพราะว่ามันเริ่มมี งานเปิดตัวสินค้านะคะ กุ้งจะต้องทำเรื่องติดต่อบูธอะไรเงี้ยเพราะว่าปีที่แล้วเขาระงับไปนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะวุ่นวายถ้ากุ้งไปนั่งแพ็คนะกุ้งใช้เวลาทั้งวันมันก็จะเสียเวลางานอื่นนะคะกุ้งเลยให้พี่ไก่นะคะ มาช่วยงานนะคะ มาดูลาดเลาไว้ก่อน อันนี้เป็นสวนนะคะ อยู่หลังออฟฟิศขึ้นแล้วนะที่บอกว่าต้นเล็กๆนี่ขึ้นแล้วนี่ ให้มาดู นี่คือมะเขือเทศขึ้นแล้วนะต้นแค่นี้นะนี่ขึ้นหมดแล้วนะเนี่ยแต่เห็นมันเขียวใช่ไหม ให้ดูสิ ว้าย
ออกลูกหมดแล้ว
ออกหมดแล้วอะ เออมันไม่ใช่ไม้นี่หว่าตอนแรกหนูเข้าใจเป็นไม้นะเนี่ยเป็นเหมือนเหล็กอะพี่
เหล็ก ไม่ใช่บีทรูท
มันชื่อมีชื่อบอกอยู่นะ
ชื่ออะไรนะ
ลาดิส
แรดิสใช่
แล้วก็สลัด
กินหัวนั่นน่ะ
เนี่ยมันเป็นต้นแบบนี้หรือเปล่าอันนั้นน่ะเนี่ย
อันนั้นพาสลีย์นะตัวเอง
มันเหมือนน่ะ
อืม
อันนี้ถั่วหรือเปล่า
อันนี้
นี่ดูดิ
ถั่ว
ของเขาทำไมขึ้นเร็วกว่าของหนูเหรอ
ก็
หอมก็มีนะจ๊ะ
ดูแดดเขาสิ
หอมก็มีนะจ๊ะ
สวยงามพระรามแปด นี่แตกกอดีดี
บอ สมีความพอเพียงมากเลยอะ บอสมีความพอเพียงมากแล้วก็ ข้างหลังอันนี้เป็นสำหรับให้พนักงานนั่งเล่นนะคะ
เพราะมันเป็น outdoor นั่งเล่น
ใช่ สิงหากรกฎาสิงหาเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมตรงนี้ตอนนั้นมันยังไม่เป็นอยู่ตรงนี้เนาะ
อืม
เขาก็จะมาแบบทำกิจกรรมเตะบอลอะไรเงี้ย อบอุ่นนะบริษัทเนี่ยบอกเลย
เหมือนบ้านเลยนะ
ใช่ วันนี้นะคะให้พี่ไก่มาช่วยงานทั้งหมดประมาณ3ชั่วโมงเนาะก่อนหน้านี้พี่ไก่เคยมาแล้วใช่ไหมเคยมาช่วยแบบ
ประมาณ 2-3 ครั้งแล้วค่ะ
อยู่ในโรงงานบ้างใช่ไหมออฟฟิศบ้างให้แบบเหมือนแบบมาฝึกงานอะไรอย่างงี้ตะกี้ก็พาเดินข้างนอกข้างนอกเป็นไงบ้าง
ใช่ ใช่ เอางั้นเลย น่าอยู่อ่ะมันไม่เหมือนโรงงาน
มันไม่เหมือนโรงงานใช่ไหมถามพี่ไก่เพราะพี่ไก่เป็นคนนอกนะพี่ไก่เป็นคนนอกนะคะแต่
เออ แต่เข้านอกออกในได้
พี่ไก่ออกเข้านอกออกในได้นะคะข้างในบรรยากาศข้างในเป็นไงฝั่งโรงงาน
<laughs> มันก็เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ
แต่เสียงมันก็ดังเนาะมันเป็นโรงงาน
คือถ้าเข้าโรงงานมันก็ปกติอยู่แล้วมันเป็นโรงงานมันก็ต้องเสียงดังแบบนั้นแต่พอเข้าออฟฟิศ
เสียงมันดังเนาะ แต่เขาก็มี earplug แต่วันนั้นไปเราไม่ใส่
อืม
<laughs> เรารู้สึกว่าอึดอัด <laughs> เราไม่ใส่แต่เขาต้องจริงๆเขาต้องใส่นะคะแล้วก็ใส่แว่นตาใช่ไหมก็คือเป็นมาตรฐาน
<laughs> ค่ะ ใช่
safety ปกติแหละ
อืมล้างมือก่อนเข้าแล้วก็
ใช่ แล้วคนอึดอัดไหมข้างในมันแบบ
เข้า ไม่ไม่รู้สึกแบบนั้นนะคะ
มันไม่ใช่เป็นเหมือนแบบฝ่ายผลิตที่ว่าใช้คนเนาะส่วนใหญ่เป็นเครื่องจักร
อืม มันไม่ได้แน่นส่วนใหญ่มันแน่นที่เครื่องจักรแล้วคนมันก็จะมีประปราย
เครื่องจักร ก็คือหนึ่งเครื่องจักรก็คือต่อหนึ่งคน
อืม ไม่แน่น
ก็มีแผนกเรื่อยๆเนาะก็แผนกแบบแผนกนั่นแผนกนี่วันนั้นเราไปแพ็คเลยนะเราไปแพ็คสบู่นะคะ
ค่ะ อืม เออเราทำทุกอย่าง
ไปแพ็คสบู่
<laughs> ตามในแม่
เราไป <laughs> ตามในแม่แล้วก็อย่างข้างในออฟฟิศเป็นยังไงบ้างหลายคนอยากรู้เรื่องจริงๆอ่ะคือหลายคนก็ถามมาแบบว่า
อืม
ชอบบรรยากาศที่ทำงานนะคะก็คือตามที่กุ้งถ่ายให้ดูเนี่ย ก็เห็นบ้างแหละแต่ยังไม่ได้แบบมีอย่างพี่ไก่เนี่ยเขาเป็นคนนอกแล้วเขาสามารถแบบเฮ้ยเล่าให้ฟังว่าถ้าในสายตาคนอื่นเวลามองเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เวลาเข้ามาข้างในเนี่ยเป็นยังไง
อืม อืม ออฟฟิศมันเป็นสัดเป็นส่วนนะคะแล้วก็ไม่เยอะ
คนเยอะไหม คนไม่เยอะ
ไม่พลุกพล่านแล้วก็คือต่างคนต่างทำงานแต่มันไม่ได้หมาย มันมีความรู้สึกว่าเป็นกันเองอะ
อืม
ทุกคนอะแบบทุกคนอยู่สบายๆเป็นกันเอง
เหมือนเขาอยู่บ้านไหมได้ยินเสียงเวลาเขาหัวเราะกันไหม
ใช่เจ้านายเขาก็เออเดินทักทายคุยกันเหมือน
อืม
เราเคยผ่านออฟฟิศที่ไทยมาออฟฟิศที่ไทยมันไม่ใช่แบบนี้เราต้องก้มเราต้องแบบ
อืม อันนี้เขา
ตำแหน่งคนนั้นคนนี้นี่เดินสวนกันแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครคือผู้บริหารแล้วใครคือพนักงานอะไรทุกคนทุกคนเป็นกันเองอะค่ะพี่ว่าน่าอยู่
ใช่ อืม
น่าอยู่มันก็เป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่งที่ได้เข้ามาเห็นเข้ามามีส่วนแบบได้ช่วยงานเล็กๆน้อยๆ
เออพี่ไก่เนี่ยมาช่วยงานจะบอกว่ากุ้งเป็นแม่บ้านด้วยนะแม่บ้านของโรงงานถามพี่ไก่อะพี่ไก่ว่ากุ้งเนี่ยทำอะไรบ้าง
ค่ะ <laughs> ทุกอย่าง โอ้โหสากกระเบือยันเรือรบเอาง่ายๆตั้งแต่เล็กตั้งแต่เล็กๆน้อยๆแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ inventory อะค่ะมันไม่ใช่ inventory แบบฮาร์ดแวร์นะมันเป็นแบบ
เก็บของใช่ไหม
พวก stationery อะค่ะ
Office Supply
ดูแลดูแลหมดแล้วก็แบบมันละเอียดอะ
เออเป็นงานที่แบบคนอื่นเขาไม่ทำกันอะ
มันคนอื่นเขาไม่ค่อยใส่ใจอะแต่ว่า
เขาไม่ทำกันอะเออแล้วเรา
แต่เราพอมาทำอะมันก็เป็นผลดีนะ
ก็ต้องไปเก็บกวาดหนูต้องไปเก็บกวาดในห้อง supply กระดาษหมดอะเอางี้มันเป็นหน้าที่เราที่เราต้องสั่งแต่บางคนอะสั่งมาก็จะตับตับไว้ตรงนั้นแต่เขาไม่มาแบบว่ามาเรียงของเรานี่ต้องไปเรียง
อืม ใช่ อืม แต่ถ้าเรามาทำจริงๆอ่ะจุดเนี้ย มันบ่งบอกถึงความใส่ใจอ่ะ
เออแล้วก็
อืม
ไปจัดของไปข้างหลังนี่ไปใส่สบู่
ใช่
แม้กระทั่งเนี่ยจริงๆกล่องสบู่น่ะหนูทำตั้งแต่ออกแบบเลยนะ
<laughs> อืมใช่
ออกแบบกล่องแบบ
นี่ตั้งแต่ไม่น่าเชื่อน่ะทำตั้งแต่
ออกแบบยันแพ็คกล่องอะ
ออกแบบ
แค่ไม่ได้ส่งให้ลูกค้าเท่านั้นเอง
คุย ออเดอร์ก็คุยรายละเอียดสั่งของอะไรกับเขาอะไรเงี้ยแบบทำเองหมดจนกระทั่ง
เออ ไปแพ็ค
ส่วนสุดท้ายคือแพ็ค <laughs> แล้วก็เอา
แค่หนูไม่ได้ไป ส่งให้ลูกค้าเท่านั้นเองเรา
อืม
จริงๆอ่ะหนูเป็นคนทำงาน marketing แต่หนูไม่เคย contact ลูกค้านะคะเพราะว่ามันไม่ใช่งานของเรางานของเราคือภายในก็คือ
อืม ค่ะ
support คนที่เขาขายแต่เราไม่ได้ไปขายเราไม่เคยไปเจอลูกค้าแบบว่าเป็นหน้าที่ของเราถ้าจะไปก็คือตามงานที่เราไปออกบูธอะไรเงี้ยเป็นลูกค้าแต่เขาก็ไม่ได้มาซื้อกับเรานะเขาก็ซื้อกับเซลล์เพียงแต่เราเอาบอกอย่างนั้นอย่างนี้คือ entertain
อืม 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 ค่ะ อืม
ไม่แน่นะในอนาคตพี่ไก่อาจจะได้มาทำงานที่นี่ก็ได้นะ เนาะ
จริงนะ เมื่อเช้ามีผู้บริหารไปรับ
ไปขับรถไปรับถึงบ้าน
ที่ทำงานแล้วรถเปิดประทุนนะคะ เลี้ยงกาแฟสตาร์บัคด้วยค่ะนี่นั่งเกรงมาเลยค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งคำถามคือแบบ พี่ไก่คุยกับคุณพอเนาะเคยคุย
ค่ะ
จากที่แบบ
อืมแรกๆแค่ทักทายตามมารยาทตามอะไรแต่
เออคุณพลเขาเป็นยังไง เพราะไม่ได้สนิทเนาะ
ใช่แล้วเราเกรงใจด้วยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งแบบเรารู้โปรไฟล์ของแกว่าแกเป็นใครเป็นใครเราก็ต้องวางตัวนิดนึงอะเนาะ
อืม อืม อืม
แต่ เวลาเราไปหลังบ้านอย่างเงี้ยเราไปในฐานะเพื่อนของภรรยาแกเงี้ยค่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อแล้วแบบมันทำให้เราคลายความเกรงไปได้เยอะเลยเพราะว่าเราค่อนข้างจะเกรงแล้วก็เราค่อนข้างจะเกรงใจแกมากเพราะแกเป็นผู้ใหญ่เนาะ
อืม เนาะ
แล้วด้วยหน้าที่การงานอะไรเงี้ยมันไม่สมควรที่จะไปเล่นไปอะไรเลยไง
หลายคนหลายคนก็รู้ หลายคนก็รู้สึกแบบนั้นเขาบอกว่า
อืม
คือค่อนข้างกลัวแล้วก็เกรงคุณพอมากๆก็เลยบอกว่าจริงๆเขาไม่ใช่แบบนั้นอยู่บ้านเขาก็รีแลกซ์ธรรมดา
อืม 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 ไม่ไลฟ์สไตล์ของเขา
ธรรมดามากอ่ะ
เอาจริงๆแกเป็นคนหนึ่งที่แบบ ธรรมดากว่าที่เราคิดถ้าเรามองแค่โปรไฟล์แกอะค่ะแล้วแกเป็นคนที่
อืม ต้องเข้าหลังบ้านบ้างเลย
<laughs> ต้องเข้าหลังบ้านถึงจะรู้
<laughs> ต้องเข้าหลังบ้านแล้วคนข้างหลังบ้านมาเล่าให้ฟังนะคะ
อืม <laughs> แกทำให้เราสบายๆอะค่ะแบบเออเนี่ยไม่ต้องเกรงไม่ต้องพูดหรอกค่ะเขาแสดงเขาเป็นคนไม่ใช่แบบมาพูดแต่เขาทำให้เราเห็นว่าเนี่ยเรา relax สบายๆทำเหมือนเขาเป็นคนคนหนึ่งที่แบบ เราจะผูกไมตรีด้วยอะไรเงี้ยอืม
อืมจะบอกว่าทุกวันเสาร์นะคะเราก็จะไปช้อปปิ้งซื้อของกัน
ค่ะ
ตอนแต่ก่อนนะคุณพอเป็นคนขับรถให้กุ้งไปแล้วก็ไปกันหมดเลยมีลูกเป็นพ่อแม่ลูก
อืม
แต่ตอนนี้ตั้งแต่รู้จักพี่ไก่มาเราก็เลยเปลี่ยน routine นิดนึงก็เลยไปซื้อของ
คุณพ่อโดนทิ้ง
<laughs> ซื้อของทุกวันอาจจะเป็นวันเสาร์หรือไม่วันอาทิตย์วันหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะไปวันเสาร์
ค่ะ อืม
แล้วลูกก็จะต้องอยู่กับเขาแล้วมีบางวันก็ฝากมะลิน้องมะลิก็คือลูกของพี่ไก่นะคะให้คุณพอเลี้ยงด้วยนะคะ
ค่ะ
<laughs> คุณพอเลี้ยงเด็กนะ
พี่รู้สึกว่า <laughs> พี่เอาเปรียบมากเลย <laughs> ผู้บริหารนะคะแต่พี่แบบว่า
อืม
เป็นแม้กระทั่งพี่เลี้ยง
เขาดูแลให้ได้เขาเป็นผู้ชาย
คนขับรถ อืม
อย่างที่บอกว่ากุ้งพยายามจะบอกหลายๆคนว่าคุณพอเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากๆเป็นผู้ชายธรรมดาค่นนึงเลยค่ะที่
ใช
ถ้าเขามองถ้าคนมองด้านเดียวอ่ะจะดูรู้สึกว่าจะเข้าไม่ค่อยไม่เขาเรียกไม่ค่อยง่ายที่จะเข้าหาแต่จริงๆเขาเป็นคนที่เข้าหาได้ง่ายมากๆอืม
อืม อืม ใช่แต่แกก็เลือกคนด้วยนะ
แต่เลือก
<laughs> แกมีมาตรฐานของแกแต่คำว่ามาตรฐานแกแกไม่ได้ไปตัดสินใครอะค่ะ
อืม ไม่แล้วก็ไม่รู้สึกว่าให้คนนั้นนะรู้สึกว่ายากอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ใช่คือไม่ใช่เลย
อืมใช่ ถ้าไม่ใช่แกก็แค่ฟีดออกมา แกอยู่ของแกอะ
อืมเขามีเพื่อนน้อยนะเหมือนกุ้งมีเพื่อนน้อยจริงๆบอกว่าเราสองคนน่ะในนิสัยคล้ายกันตรงที่ว่าถ้าเราโอเคกับใครเราโอเคแต่ถ้าเราไม่โอเคเราก็ไม่เอาเลยนะคะ
อืม
ต้องประมาณนั้น
มันบางทีเจ้าตัวไม่รู้ด้วยซ้ำหมายถึงสีพลอยอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกับแกอะมีความเหมือนกันหนึ่งความเป๊ะ
อืม
สองความ ทำอะไรแบบต้องทำเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ใจร้อนนะแต่เป็นคนที่ว่าเวลาทำอะไรอ่ะ
ต้องทำเดี๋ยวนี้ ใช่มันไม่ใช่ใจร้อน
ต้องลงมือทำอย่างน้อยอ่ะ
เออไม่ใช่ใจร้อนเหมือนทำเองอะ
step หนึ่งมันผ่านไปแล้วขอให้ได้รู้ว่าเนี่ยทำแล้วแล้วก็แบบอยากให้มันทำให้เสร็จไปเลยอ่ะไม่ใช่มันคลาคาซังอยู่แล้วมัน
ให้มันเสร็จใช่
คือลักษณะนิสัยของเขาอ่ะอันนี้มองออกเลยแล้วเหมือนกัน
แต่ทำงานด้วยกันอ่ะก็ fight กันนะ fight แต่ส่วนใหญ่จะ fight เรื่องงานบางทีคุณพ่อก็ชนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องงาน
อืม อืมใช่
วิสัยทัศน์หนูยังไม่ถึงเขาแล้วเขาจะแบบเอออย่างนี้ไม่ได้นะ
แต่หลังบ้านแกไม่เคยชนะนะคะบอกเลย
เขาไม่เคยโต้ตอบ
หลังบ้านไม่เคยชนะ
แต่ เขาก็จะให้เกียรติภรรยามากๆมากๆเลยเนาะ
เอ็นดู เขาให้เกียรติผู้หญิงแล้วก็โดยเฉพาะคนที่เป็นภรรยาเขามันก็แน่นอนอยู่แล้วเนี่ย
แล้วก็ทางรวมถึงเพื่อนด้วยนะคะเขาให้เกียรติเท่ากันหมดเลย
อืม ความเป็นสุภาพบุรุษอะค่ะแกแบบทำให้เห็น มีคำหนึ่งที่แกพูดแล้วมันทำให้พี่รู้สึกว่า มันความหมายมันกว้างอะค่ะ Happy wife happy life พอแกพูดคำนี้ปุ๊บ get เลยค่ะว่าใช่
อืม
ใช่นั่นคือสิ่งที่แกพยายามทำ
เขาชอบการให้เกียรติผู้หญิงแล้วก็ชอบคนที่ให้เกียรติผู้หญิงบางทีเขาเห็นผู้ชายที่กระทำต่อผู้หญิงอะต่อให้เป็นสามีภรรยาแล้วเขารับรู้ว่าเฮ้ยทำไมทำแบบเนี้ยเขารู้สึกไม่โอเคเลยนะ
ใช่ ใช่ อืม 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 ใช่
แม้กระทั่งลูกน้องเขาหรือพนักงานเขาถ้าเขาทราบเขาเคยพูดนะแต่เขาถึงว่าเขาไม่ได้ไปก้าวก่ายแต่เขาก็พูดในเชิงความเป็นผู้ชายว่าจริงๆเราเป็นผู้ชายเราควรจะให้เกียรติผู้หญิงมากกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ ใช่ อืม ใช่
ซึ่งเราโชคดีเนาะ
นี่เราแอบเมามอย
น่าไปมอยบอสไม่อยู่เพราะวันเนี้ยเมื่อกี้ซีโอเข้ามา
ไม่เห็น <laughs> CEO หล่อมาก
หล่อมาก
แต่ได้แค่นั้นแหละค่ะ <laughs> แต่หล่อ smart แบบ
ซีโอหล่อมากหล่อหล่อแล้วก็ smart หุ่นดีแต่เขาก็จะมาให้คุณพอเป็นที่ปรึกษาเพราะว่าเขาค่อนข้างมีประสบการณ์น้อยนะคะเพราะเขาเพิ่งมาได้จะน่าจะ2
มากๆอืม อืม
ปีเองนะเพราะว่าพี่ชายคุณพอแต่ก่อนเขาเป็นซีอีโอแล้วตอนนี้เขาให้ลูกเขยเขามาเป็นแทนเพราะว่า
อืมอาศัย อืม
ลูกชายกับลูกสาวบ้านนี้เขาไม่ค่อยอยากจะยุ่งธุรกิจของครอบครัวนะคะเขาก็เลยให้ลูกเขยเขาขึ้นแทน
อืม อืม
ก็เลยจะต้องหาตัวช่วยนิดนึง
ใช่
ตอนนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะเข้ามาลงบริษัทนี้บ่อยมากเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอคือบางทีอาทิตย์หนึ่งแบบสองรอบเอ๊ะเข้ามาอีกแล้ว
นี่วันนี้หล่อทะลุแมสเลยอะค่ะ
เห็นใช่ไหมตอนผ่านเห็นใช่ไหม
เห็นเสียงเสียงดีด้วยอืมเสียงหล่อ
เสียงก็หล่อใช่ไหม เสียงหล่อตัวก็หล่อสูงยาวเข่าดีมากเลยีอะ
อุ้ยเป็น บุคลิกด ต้อง
คือไม่อ้วนด้วยนะ
คืออาศัยประสบการณ์ในส่วนของเขาเรียกบารมีอะสะสมบารมีประสบการณ์อะ
อืม อีกนานนะตอนแรกคุณพอจะเกษียณรู้แล้วไม่ได้เกษียณยังไม่เกษียณตัวออกง่ายๆ
อืม อืม
<laughs> เพราะเขาให้งานเพิ่มอีกแล้ว
เขาบอกว่าขออีก10 ปี
ขออีก10 ปี10 ปีก็75แล้วนะ
พอดีพอท่านถ้าคุณพอเกษียณคุณพอจะให้สีพลอยเกษียณด้วยค่ะแกจะไม่ยอมเกษียณอยู่คนเดียว
เดี๋ยวนะอีก 10 ปีตอนนี้หนู 37แล้วอีก10 ปีหนูก็47หนูยังสาวอยู่เลย
เอ้ยไม่เกี่ยวกับแกตรงนั้นน่ะ <laughs> แต่ถ้าแกเกษียณตัวเธอต้องเกษียณ
เขาใจหนูออกเลยหนูบอกว่าหนูอยากทำงานเพราะว่าเราทำงานเราได้เงิน
อืม
เราได้เงิน
ด้วยนิสัยด้วยแหละ
อืม
เกษียณยาก
เมื่อวานนี้พี่ไก่ถามว่าเมื่อวานนี้จะบอกหลายๆคนว่าเมื่อวานเป็นวันครบรอบแต่งงาน7 ปีพี่ไก่ถาม่ว่าทำอะไรให้พิเศษบ้าง
ใช อายที่จะตอบเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลย
อืม
ไม่มีอะไรเลย
คือทุกวินาทีเป็นวันที่พิเศษของคนสองคนเนี้ยค่ะเมื่อเช้าถามคุณพอว่าเออวันครบรอบแต่งงานเป็นยังไงบ้างแกพูดแกบอกว่าเราผ่าน7
ที่พิเศษอยู่แล้ว
ปีมาแล้วรู้ไหมคะอาถรรพ์7 ปีไม่ใช่แค่ความเชื่อที่ไทยนะ
เราทาน 7 ปีมาแล้ว เขามันเหมือนอาจารย์ ไม่ใช่ที่ไทยนะที่นี่ก็เชื่อเหมือนกัน
ที่นี่ด้วยเพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้วันนี้แล้ว
เขาเรียกว่า itchy itchy มันแปลว่าคันใช่ไหมจริงๆมันแปลว่าคันแต่ถ้า
อืม ใช่ มันเหมือนปัญหาหยุมหยิมอืม
เราใช้เป็นศัพท์แสลงมันจะเหมือนแบบเป็น คล้ายๆ magic หรือว่าเป็นอะไรที่แบบอาถรรพ์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม อาถรรพ์7 ปีอะค่ะ
อาถรรพ์ 7 ปีที่นี่ก็เชื่อเหมือนกันนะคะ
ที่นี่เขาก็เชื่อเหมือนกัน
เราก็เพิ่งรู้
แกบอกว่าแกผ่านแล้วแกบอกอย่างนี้ดีใจมากเลย
แล้วเราก็ไม่มีอะไรพิเศษเลย แล้วเมื่อวานคือเรื่องของเรื่องอะที่ร้านอาหารปิดร้านนั้นอะวันนี้เขาก็เลยจะพาไปทานอาหารเย็นบอกว่าคุณไม่ต้องทำอาหารวันนี้คุณไม่ต้องทำอาหาร
<laughs> อืม อืม อืมเย่
<laughs> อยากให้แบบแต่บ้านเราจริงๆอะมันเหมือนแบบแต่ละวันอะมันคือวันพิเศษจริงๆเราก็เลยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
อืม ใช่แล้วทุกวันก็คือสองคนเนี้ยมีความสุขกับการทำงานมากๆเขาชีวิตเขาอยู่กับตรงเนี้ยค่ะมัน
ใช่ มันเหมือนแบบว่าเราถ้าวันไหนเราไม่ทำงานแกอาจจะพูดประมาณว่า
อืม
ถ้าผมไปวันหยุดเกษียณนั่นนี่เชื่อไหมแกพูดไปงั้นๆแหละอย่างสมมติว่ามีวันหยุดติดกัน4
อืม
วันเนี่ยโอเค2 วันแรกแกยังรู้สึกเฉยๆพอวันที่3คุณพอเริ่มหงุดหงิดแล้วค่ะเพราะว่าเขาเคยทำงาน
ใช่
บางทีเขาต้องขับรถมาที่บริษัทอะแล้วก็มาดูโรงงานว่ามีคนอยู่หรือเปล่าแบบกะไหนทำงานคือเดี๋ยวหนูบอกว่าหนูก็เลยบอกว่าแน่ใจเหรอว่าคุณจะเกษียณอะแค่คุณวันหยุดแค่4
คนเคยทำงานอาจจะเป็นแบบนี้ ใช่ อืม อืม
วันติดกันคุณยังอยู่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อื ม มันก็คอยดูไปอีก10 ปีแกอาจจะแบบ
เนาะ
มีอะไรที่รู้สึกวางใจได้แล้วแกอาจจะแบบเออผ่อนคลายตัวเองบ้างอะไรเงี้ยอืม
เขากำลังปั้นอยู่จริงๆตอนนี้เขากำลังปั้นอยู่ ยังไม่เห็นโรงงานเดี๋ยวหนูจะอัปเดตโรงงานของโมร็อกโกตอนนี้แบบ
ค่ะ
เป็นตัวเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะโอเคค่ะตอนนี้จะหมดเวลาของพี่ไก่แล้วลุงจะต้องไปส่งพี่ไก่กลับบ้าน
อืม ไปดูลูก
ไปดูลูกแล้วค่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวทักที่ติดกันไว้ว่าพี่ไก่จะมาเล่าเรื่องชีวิตให้ฟัง ขออนุญาตพี่ไก่แล้วนะคะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็รอแล้วแต่พี่ไก่ว่าจะมีเวลาให้วันไหนยังไงก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแชร์ประสบการณ์เนาะอย่างน้อยมันก็เป็นประสบการณ์ให้คนอื่นเนาะ
อืม ทำได้คนเดียวค่ะยอมให้ปู้ยี่ปู้ยำคนเดียวเพราะนี่เป็นคนขี้อาย
ทำได้คนเดียวคนอื่นจะไม่ทำคลิปให้นะคะเขาบอกว่าทำให้กุ้งคนเดียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามนะคะชีวิตพี่ไก่นะอาจจะเป็น
อืม
คลิปหนึ่งในอนาคตแหละแต่กุ้งไม่สามารถจะบอกได้ว่าเมื่อไหร่นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราไปกันก่อนแล้วเนาะเราพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อืม เนาะเอาที่สะดวก อ่า สวัสดีคะ
บ๊ายบาย่ค่ะ